Yeah. Yeah, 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 uh.
เคยฟังเรื่องเล่าจากพ่อแม่ปีสี่ศูนย์ฟองสบู่แตก คนแทบล้มทั้งยืนขายเงินลอยหนีลอยตาม หลายคนสิ้นหวังกับคำว่าพอมีพอกิน แต่วันนี้ฉันยืนอยู่ตรงนี้
Uh, yeah, come on มาเงินเดือนเท่าเดิมแต่ค่าครองชีพพุ่งไม่หยุดอ่าข้าวแกงถุงละห้าสิบความฝันเล็กนิดยังต้องผ่อนเป็นงวดงวดข้าบอกเศรษฐกิจกำลังฟื้น แต่ชีวิตคนทำงานยังจม
ตัวเลขมันสวยบนกระดาษแต่ความจริงมันบาดลึกกว่าคมมีด
มันหนักกว่าต้มยำกุ้งหนักจนคนทั้งรุ่นแทบหายใจไม่ทัน ไม่ใช่แค่ค่าเงินที่พัง แต่มันคือความหวังที่คอยจะคอยสลายไปทุกวันหนักกว่าต้มยำกุ้งไม่มีเสียงระเบิดแต่เจ็บยาวยาวไม่ล้มทีเดียวให้รู้จบ แต่มันค่อยๆบีบจนใจคนแทบขาดร้าว Yeah หนีบ้านหนีรถหนีบัตรหนีความฝันที่เคยวาดไว้ตอนเด็กอ่ะทำงานเช้ายันค่ำแต่เงินในบัญชีกลับบางกว่าเศษเหล็กอ่ะ Yeah สมัยก่อนล้มแล้วเริ่มใหม่ วันนี้เริ่มใหม่ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงอ่ะโอกาสมันแพงกว่าทองคำว่าอนาคตมันถูกขายไปแล้วให้ใครอ่ะปีสี่ศูนย์เขาล้มเพราะฟองสบู่ ปีนี้คนสู้แต่มันสู้กับอากาศอ่ะค่าครองชีพวิ่งเร็วกว่าความขยัน ต่อให้ไม่ขี้เกียจก็ยังตามไม่ขาด ไม่ใช่ไม่มีความพยายาม แต่ระบบมันถามว่าคุณไหวไหม คนธรรมดาแบกทั้งประเทศ แต่เสียงกลับมากกว่าใครบางคนบนฟ้าไกล ข่าวบอกเศรษฐกิจจบกำลังฟื้น แต่ชีวิตคนทำงานยังจม ตัวเลขมันสวยบนกระดาษ แต่ความจริงมันบาดลึกกว่าคมมีด ก็ก็มันหนักกว่าต้มยำกุ้งหนักจนคำว่าทนเราไม่มีความหมาย ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจพัง แต่มันคือศักดิ์ศรีคนทำงานที่ค่อยๆหายหนักกว่าต้มยำกุ้งแผลมันไม่โชว์แต่ลึกอยู่ข้างในถ้าไม่มีใครฟังเสียงคนเล็กๆ วันหนึ่งทั้งประเทศอาจล้มพร้อมกันโดยไม่รู้ตัว ต้มยำกุ้งสอนให้เราจำ แต่วิกฤตวันนี้สอนให้เราตั้งคำถาม ว่าโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันยังเหลือที่ยืนให้คนธรรมดาบ้างไหม อ่ะมันหนักกว่าต้มยำกุ้งหนักจนคนทั้งรุ่นแทบหายใจไม่ทัน ไม่ใช่แค่ค่าเงินที่พัง แต่มันคือความหวังที่คอยค่อยๆสลายไปทุกวันหนักกว่าต้มยำกุ้งไม่มีเสียงระเบิดแต่เจ็บยาวๆไม่ล้มทีเดียวให้รู้จบ แต่มันค่อยๆบีบจนใจคนแทบขาดร้าวอ่ะเอ๊ะ